ตึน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  สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิมMaDee Channel วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดเก้า วันที่ สองร้อยสิบ แล้วนะครับผม ก็หลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วเราพูดถึงในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ บอกได้เลยว่าใครทำก็ทำเลยครับ แต่ผม มาทำกิจกรรมตรงนี้ดีกว่า บอกได้เลยว่าตรงนี้ยังน่าทำกว่านู้นอีกนะ ถ้ามันเปลี่ยนลูกแก้วอันอื่นเนี่ยน่าทำกว่านี้เยอะ แต่ลูกแก้วหมาผมไม่ต้องการไง แล้วนี่ตรงนี้มีในส่วนของ เอ่อตั๋วอาวุธด้วยหนึ่งใบครับ แล้วก็มีในส่วนของ costume นะครับ เกริวกันซุป ในส่วนตรงนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าน่าจะเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกปะไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าผมมีตัวละครอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ตั๋วดำสองใบ โอ้โห เอาดี เดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันว่าจะเป็น costume ของตัวอะไรนะ ตอนนี้ผมมีเกริวกันซุปร่างแรกอยู่ ก็ดูหน่อยดิ ไม่ใช่ซะด้วย <laughs> มี costume แต่ใส่ไม่ได้เอาเผื่อใครถามนะว่า costume ของร่างนะเป็นของอะไรก็ ตอบให้เลยนะครับ เป็น costume ของเกริวกันซุปร่าง เอส เอส อาร์ บวกนี่ ก็คือร่างนี้เลยนะครับ ถามว่าผมมีไหม ตอบได้คำเดียวว่า ไม่มี ไม่มี อันนี้ตั้งใจให้มันเสียงสะท้อนนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าว่ากิจกรรมนี้เขาเสียอะไรยังไงเผื่อใครที่มีในส่วนของ costume เอ้ยมีในส่วนของเกริวกันซุป เอส เอส อาร์ บวกแล้วต้องการ costume มัน จริงๆถ้าเซิร์ฟเวอร์เก่าๆอ่ะผมจำไม่ผิดนะเคยเห็นมีเอามาแจกแล้วนะในส่วนของ costume เกริวกันซุปเนี่ย เออถ้าใครที่ได้ตอนเซิร์ฟเก่าๆก็คอมเมนต์บอกกันได้ อืม เดี๋ยวพามาดูเลยแล้วกัน มันจะใช้ทั้งหมด สองพันสามร้อย กระป๋องม่วงนะครับ ตรงนี้คือจะเป็นกระป๋องม่วงทั้งหมดเลยนะ จะไม่ใช้อย่างอื่นเลย แต่จริงๆมันก็ใช้เพชรนั่นแหละเพื่อแลกเป็นกระป๋องม่วง อ่า เดี๋ยวเรามาดูระยะเวลาในการทำของมันก็คือ ห้า วันนะครับ รวมวันนี้ด้วย ผมก็เลยจะเอา สองพันสามร้อย หาร ห้า ก็เหลือวันหนึ่ง สี่ร้อยหกสิบ กระป๋องนะ สี่ร้อยหกสิบ กระป๋องต่อหนึ่งวันนะครับ อันนี้คือผมซื้อมาจาก เออ ถ้าใครมีแบบ ในส่วนของซื้อ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ เอ่อ เพชรเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อทั้งสามอันเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าเราซื้อ สามร้อยหกสิบ เพชร มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กระป๋อง แต่ถ้าหากเราไปซื้อแบบเนี้ย มันจะได้ทีละ หกสิบ กระป๋องนะ ซึ่งมันเปลืองเพชรกว่าเยอะมาก ถ้าเราจะซื้อสมมุติผมซื้อเบิ้ลเป็นเป็นวันพรุ่งนี้เลยด้วยแล้วกัน ถ้าผมซื้อใช่ไหมหกสิบ เรามาหาก่อนว่าหกสิบคูณอะไร เดี๋ยวเอาสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบหาร หกสิบ มันก็จะได้เจ็ดครั้งเลยเหรอ เจ็ดครั้งเลยเหรอ เราต้องซื้อหกสิบคูณเจ็ดก็จะได้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบ โอ้โห แล้วเจ็ดครั้งมันค่อนข้างที่จะกินเพชรเยอะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่อยากซื้อถึงเจ็ดครั้งอ่ะ มันก็ ต้องมีในส่วนของตรงนี้แล้วอย่างหนึ่ง
趣味でヒーローをやっているものだ。
ตรงนี้เราต้องดองไว้พอสมควรเลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมอาจจะซื้อแค่ประมาณ สามครั้งแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าจะให้ผมซื้อทั้งเจ็ดครั้งไปก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องเก็บเพชรไว้ทำกิจกรรมอีก
趣味でヒーローをやっているものだ。
อ่า วันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อแค่ เออสักสี่ครั้งแล้วกัน ถ้าสมมุติเราซื้อเป็นเจ็ดครั้งดูดิโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเพชร อันนี้คือถ้าเราเอาไปคูณนะ เจ็ดสิบเจ็ดครั้งคูณหกก็ได้แค่สี่ร้อยยี่สิบนะ แต่เราต้องใช้วันหนึ่งสี่ร้อยหกสิบกระป๋อง แอบแอบจุกเหมือนกันนะ แอบจุกเหมือนกันในระยะเวลาห้าวันแล้ววันหนึ่งเกือบพันกว่าเพชร แต่ถามว่าเพชรในส่วนนี้เราสามารถหาได้ไหมหาได้ครับ วันหนึ่งเราได้ประมาณพันห้าถึงสองพันเพชร อ่า แต่ถามว่าเราจะซื้อถึงเจ็ดไหมบางทีอาจจะซื้อแค่ห้าก็เพียงพอแล้วครับ เพราะบางทีอาจจะมีจากการเราปล่อยให้มันเพิ่มเพิ่มไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันจะมีระยะเวลาการฟื้นฟูอยู่นะ แต่ถามว่ามันเยอะไหมก็ไม่เยอะครับ เพราะว่าการฟื้นฟูของกระป๋องม่วงมันจะเยอะใช้เวลาเยอะกว่าการฟื้นฟูของในส่วนของสนิกี้นะ เออ ก็ต้องพึ่งดวงแล้วกันอาจจะมาซื้อจากในร้านค้า
趣味でヒーローをやっているものだ。
ทีละสามร้อยหกสิบหรือไม่ก็อาจจะต้องเก็บอันนี้พอสมควรอ่ะ แต่ส่วนตัววันนี้ผมทำไปสี่ร้อยแปดสิบแล้ว เดี๋ยวผมก็จะซื้อ แล้วถามว่าพวกนี้ซื้อไปแล้วเอาไปใช้กับอะไรก็ พวกแผ่นทักษะพวก เอ่อตีบอสอะไรได้หมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะซื้อสักประมาณ อุ้ยอุ้ยยี่สิบสองไม่เอาเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอา <laughs> แปดสิบก็ไม่เอา วันนี้ผมอาจจะซื้อสักสี่แล้วกัน เพราะว่าเพื่อแบ่งเบาในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อวันพรุ่งนี้ทีเดียวเจ็ดครั้งผมก็ไม่ไหวครับ เพชรมันใช้เยอะมาก โอเค คือมันจะทบขึ้นไปอีกนะครับ มันไม่ใช่สามสิบห้าเพชรตลอด พอซื้อสามห้าเสร็จมันก็จะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่อ่ะ มันก็ลองไปซื้อกันดูนะ แต่ผมจะซื้อไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้น ผมก็จะเอามาเล่นในส่วนของการฟาร์มทักษะ ตอนนี้ฝั่งปีศาจผมค่อนข้างที่จะใช้เวลาฟาร์มเยอะ งั้นก็ขออนุญาตฟาร์มของปีศาจก่อนเลยแล้วกัน ก็จะฟาร์มไปจนกว่ามันจะได้ในส่วนของการ regen กระป๋องม่วงแล้วกันนะครับ ผมจะฟาร์มไป สักสามร้อยสิบเลย เออ ให้เพื่อให้มัน regen กระป๋องม่วงนะ เอาตัวละครโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากผมฟาร์มเสร็จแล้วกันนะ อันนี้ก็ปล่อยให้มันฟาร์มไป <laughs> ก็ให้เพชรหมดนั่นแหละ เออ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนผมฟาร์มเสร็จ หลังจากที่ใช้เวลาฟาร์มไปเนิ่นนาน ประมาณเกือบแปดนาทีได้ผมก็ มา เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมาอัปเดตพลังด้วย วันที่สองร้อยสิบเลิกงามยามดี บอกได้เลยว่า ผมไม่ได้มา live stream วันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้มาไลฟ์ นี่เราก็เกินไปที่ห้าร้อยจุดแล้วพรุ่งนี้เราก็อาจจะซื้อแค่นิดนิดหน่อยหน่อยอาจจะเป็นพอเป็นพิธีไปก็ได้โอเค ดูตอนนี้เราก็มาแปดร้อย พันสาม ผมคิดว่าผมน่าจะเอาจน สองพันสามร้อย เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการตั๋วดำเป็นอย่างมาก สายฟรีเลือกอะไรไม่ค่อยได้เยอะ เพราะเนื่องจากว่าอันไหนมีแพ็คตั๋วดำอันไหนได้ตั๋วดำผมก็จะเก็บให้หมด จะเก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกัน เออ มา อันนี้เราทำครบแล้ว โอ้โห ขาดอย่างเดียวครับ วันนี้ผมไม่ได้ทำในส่วนของร้านค้าลึกลับ อันนี้แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เสียดายอะไรก็แค่ อาจจะไม่ได้ pickaxe ฟรีหนึ่งอันก็ไม่เป็นไร เราเอาแค่นี้ก็พอ เพราะกิจกรรมนี้ผมผ่านนะ ผมข้าม เพราะว่าผมทำแค่แบบ เอาของระหว่างทางก็พอ ถ้าใครจริงจังเอาลูกแก้วต้องให้ครบนะครับ ถ้าใครที่จะทำลูกแก้วผมแนะนำว่าให้เก็บให้ครบทุกอัน โอ้โห แล้วโคตรจะเกลือเลย ก็เอาแค่เท่านั้นแหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะดันพลัง สี่สิบ ล้าน ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า มาลองดูกัน แล้วผมก็ใส่ทีมเต็มเลยยัง โอเค ใส่ทีมเต็มแล้วตอนนี้ ขออนุญาตอัพราชาทะเลลึกก่อนนะ
あと二人だ。
เออราชาทะเลลึกเลย
死んで構わない。
มา เราอัพ damage กับดูดเลือดนะ เพราะว่าผมอยากให้ราชาทะเลลึกยืนนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ เออ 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 พี่บอก โอ้ย คนดูบอกพี่จะถึง สี่สิบ ล้านได้ไง ตั้งเกือบ สี่ ล้าน โอ้โห อันนี้เป็นความลับนะ อย่าไปบอกคนที่ไม่ได้ดูคลิปของผมแล้วกัน เออ นี่สาม สามสิบเจ็ดล้านแล้วครับ แป๊บเดียวเอง คำสั้นๆ แต่ความหมายนั้น <laughs> เออ MaDee MaDee โอ้ย ติด เออ สามสิบเจ็ดล้านแล้ว โอ้โห คนดูบอกว่าไม่มีทางถึงหรอกครับ
怪人どもが大量に湧いて
ดูถูกค่าเกินไปแล้วน้องๆ
ヒーロー協会は充実
เออน้องรัก ดู น้องรักดูไอดีพี่ไว้น้องรัก เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องเห็นว่าไอดีพี่ตึงขนาดไหนอ่ะ เออ สามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหม เราไปเปลี่ยนครับ นี่คือกลยุทธ์ของผม มา โอ้ระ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 ยัง ยังไม่เปลี่ยนเลย มาโหล้าได้ไง เราก็เปลี่ยนเป็นสายฮีโร่หมดเลย ไม่ฮีโร่ไปไหนมานะ โอเค ขึ้นมาอีก เออ ขึ้นเข้ามา ฮีโร่ ฮีโร่อันนี้ไม่เป็นไร งั้นต่อไปก็ปีศาจครับ ปีศาจไปไหนหมด <laughs> ผมเอาเซตปีศาจไปใส่ไว้ไหนแล้ว โอเค ถอดมาก่อนครับ ต้องถอด ต้องถอด อือฮึ ต่อมาเราก็ใส่ปีศาจครับปึ้งโอ้โหไปแล้วครับสามสิบแปดล้านละคนดูว่าผมจะถึงสี่สิบล้านไหมวันนี้ โอ้โห ไม่อยากเปิดก่อนนะเออมาเปิดให้คนดูดูพร้อมกันตอนไลฟ์นี่เลยโอเคผมใส่อันนี้ไปแทนแล้วกันต่อมาก็ สายอาวุธอันนี้ใส่แทนแล้วกันโอเค แล้วก็สายต่อสู้เหรอ ต่อสู้มันมีซ้ำกันอยู่อะไม่เป็นไรงั้นเราไปลงสาย เดี๋ยวนะเรามาลงสายนี้เลยเทคนิค เทคนิคลับฉบับมาดีนี่มาแล้วมาไง อันสุดท้าย ปึ๊ก สามสิบเก้าล้านยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ ถึงเธอ <laughs> ถึงเธอถึงไหมถึงไหมไม่ถึง อืมเดี๋ยวนะขอดูก่อนเผื่อมีตรงไหนเพิ่มได้อีก ไม่มีเพิ่มได้อีกแล้วเหรอ โอ้โหยัง ยังมีอีกยังมีอีกหรือเปล่าโอ้โหน่าจะได้เท่านี้ว่ะ อืมได้เท่านี้จริงงั้นก็ขออัพไปเลยแล้วกันเออ ถ้าได้เท่านี้ก็ได้เท่านี้สามสิบหกล้านกว่า สามสิบหกล้านสองหมื่นโอเคก็คือนี่คือพลังเยอะที่สุดของผมนะไม่ถึง สี่สิบเอ็ม จริงๆถึงนะผมว่าผมเอาเลยแล้วกันนี่ตอนนี้ผมดองถ้าสังเกตดูนะผมดองในส่วนของคอวิจัยไว้ค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆกะไว้เปิดในส่วนของจักรพรรดิเด็กมาแต่ไม่เป็นไร เราจะเอาพลังเราขอก่อนเลยแล้วกันได้อะไรมาบ้าง โลหิตโลหิตเดี๋ยวผมไปเอาอันนี้เลยแล้วกันซอมบี้แมนเวลสี่ มันต้องสี่สิบล้านอ่ะวันนี้ อืม พูดแค่นั้นละมันต้องสี่สิบล้านอ่ะ ของคนจริงไม่พูดมากปล่อยให้มึงงั้นคิดไป <laughs> มา ตอนแรกก็กะว่าจะมาให้ถึงสี่สิบแต่มันไม่ถึงแล้วผมขออนุญาตเปิดไปเลยแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวกว่าจักรพรรดิเด็กจะเข้ามาก็น่าจะดองได้เยอะพอสมควรขึ้นเวลสี่แล้วแต่มันไม่ขึ้นเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้มันไม่ขึ้นอะไรเลยเลย โอเคนี้เราไม่มีแล้วอันนี้เรามีหนึ่งอันเราอัพเลย เราอัพเลยเดี๋ยวที่ที่เหลือเราค่อยเก็บแล้วกันโอเคขึ้นไหมขึ้นสักหน่อยโอ้โห ไม่ถึงว่ะ มีอะไรอีกไหม อันนี้หนึ่งอันเออเอาไป ต่อเนื่องอ่ะผมต่อเนื่องไม่เข้มข้นเราไม่นอนครับวันนี้วิสามสิบแปดแล้วพี่น้อง วันนี้หมดแล้วว่า หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วตอนนี้หมดทุกอย่าง <laughs> หมดทุกอย่างแล้วไม่น่าจะได้ว่ะสี่สิบล้าน เดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องอีกเออ ตึ๊ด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  ผมคิดว่าอันนี้แหละน่าจะช่วยได้อยู่เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะ เออเดี๋ยวขอไปหาดูแล้วกันอะไรที่แบบพอจะอัพให้ถึงบ้าง
怪人どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー業界は情報不足。
เดี๋ยวเปิดเปิดรันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องกลัวคลิปยาวแล้ว อืมมา มา มีตรงไหนไม่ถึงอีก เดี๋ยวผมรันให้ทุกวงการเลย <laughs> แอบเสียดายอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรา เอาวันนี้ให้ดีที่สุด เผื่อวันหน้าเลิกเล่น จะได้ไม่ต้องมาเสียใจเออ จะสี่สิบล้านไหมวันนี้ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ขาดอีกประมาณแสนสอง